สวัสดีครับคุณอยู่ในช่องมักละเบอร์ GAMER นะครับตอนนี้ผมได้ตาราง Golden Time มาแล้วครับตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะครับช่วงเวลานี้เป็นเกมของเนโกะนะครับเราไปลุยกันเลยนะครับก่อนเวลาจะสายไปกว่านี้ กลัวคนอื่นจะแตกก่อนนะครับลุยกันเลยนะฮะ ตารางนี้ได้มาจากเว็บกระทิงหนึ่งสองสามนะจ๊ะ ลุยกันเลยนะครับผมขอซื้อ feature ไปเลยนะจ๊ะซื้อไปเลยเก้าร้อยบาทจ้ะ ลุยเลย มาครับ scatter ลงมาแล้วนะฮะเก้าร้อยนะจะจบที่เท่าไหร่นะ วันนี้นะเราต้องแตกนะจ๊ะเอาคูณสี่ครับดอกนี้ สวยงามครับโอ้โหซูชิ นะฮะ มาครับ J เข้าคูณเป็นแปดนะฮะ คูณแปดมาแล้วครับสิบเข้าครับคูณสิบครับสวยครับ สวยพี่สวยนะฮะโอ้โหมาแล้วนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทนะฮะ หมุนวิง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 ลงมาพัดเข้ากับแมวเข้าครับโอ้โหเนโก โอ้สวยงามครับ ลุยกันมาครับลุยกันไปฮะ อ่าซูชิเข้าอีกแล้วครับเจลงมาหรือเปล่าเจไม่มาแต่เคมานะฮะ โอ้โหช่องแรกเจไม่มา เหลืออีกเจ็ด free spin จัดไปครับน้องแมวบอกเหมียวให้ไปอีกคูณหนึ่งฮะ ลงมาครับคูณคูณไปฮะคูณยี่สิบแล้วนะฮะเหลืออีกสี่ free spin ฮะ โอ้คูณยี่สิบสี่ฮะ สวยฮะ โอ้โหไม่แตกฮะ คูณเยอะแต่ไม่แตกครับแต่พัดเข้าครับรอบนี้ โอ้โหมาน้อยแต่มานะ นะฮะจะเกลือไหมครับคูณยี่สิบหกคูณยี่สิบแปดครับ โอ้โหมาครับ scatter เข้าไหมเข้าไหมฮะตุบตุบต่อมต่อมยังไม่เข้าฮะโอ้โหเสียดายฮะ โอ้โหจับตาดูดอกนี้ครับสวยงามครับโอ้โหตอนนี้นะครับกำไรมาสิบสองบาท เอานะดอกสุดท้ายอย่างนี้เป็นยังไงฮะโอ้โหแตกยังไม่เยอะฮะ ถือว่าได้ทุนมานะฮะลุยกันไปต่อครับ ลุยกันไปต่อครับยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับดอกนี้คูณไปเลยว่าเอาเท่าไหร่ดีซื้อ feature เป็นพันสองเลยละกันนะฮะ โอ้โหมา ตอนนี้ได้คูณสิบ free spin นะฮะ ดอกแรกมาครับน้องเหมียวบอกไปเอาไปคูณแปดนะฮะโอ้โหมาทั้งคอกเลยนะฮะร้องเมียว โอ้ย มาจ้ะ จะบวกไปเท่าไหร่รอบนี้ไม่น่าจะเกลือนะ แต่ทำไมไม่แต่โอ้โหมาเป็นคอกเลยจ้ะ มาเป็นคอกเลยนะเมื่อกี้ คูณยี่สิบสวยงามคูณยี่สิบสองนะซูชิเข้ามาแล้วนะครับเอไม่เข้าดอกแรกฮะ โอ้โห สี่ร้อยยี่สิบสองบาทนะตอนนี้บวกไปประมาณหกร้อยสิบสี่บาทนะจ๊ะ ลุยๆกันไป นะฮะโอ้โหโอ้โหคูณสะพัดเลยนะจ๊ะ คูณเลยนะคูณไปนะแต่ว่ามันยังไม่แตกนะ โอ้โห คูณสามสิบสี่ อย่าทำให้ผิดหวังได้ไหมดอกนี้ดอกสุดท้ายฮะโอ้โห คูณสี่สิบแล้วนะ โอเคฮะสวยงามคูณสี่สิบสี่ครับกับเจเข้าดอกนี้ฮะ โอ้โหบวกไปหกร้อยแปดสิบสี่บาทเองฮะ ขาดทุนนะฮะ ซื้อ feature พันสองอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการหมุน free spin สิบสองครั้ง นะฮะดอกนี้นะเป็นตัวชี้วัดชะตานะครับว่าจะได้ทุนหรือว่าบวกกำไรคืนหรือเปล่านะ โอ้โหเมื่อกี้นะคูณไปเยอะมากแต่ไม่แตกนะ รอบนี้มีแววไหมฮะ มีแววต้องมีโอนะอันนั้นมีแมวนะฮะ ลุยกันมาโอ้โหพัดกับซูชิสองก้อนนะวายเข้าครับสิบต้องลงมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่มา โอ้โหเสียดายฮะ สวยๆดอกนี้นะผมจะไม่ยอมขาดทุนนะ จะจัดหนักๆเลยดอกนี้เหลืออีกห้า free spin นะ จะหมูหรือจ่าจะหมาหรือจู่นะฮะ มาคูณสิบสี่ครับสองร้อยสี่สิบสามบาทคิวไม่เข้าฮะโอ้โห หน้าแรกนี่น่าเสียดายเลยนะคูณมาคูณสิบแปดนะ เอาละฮะฝากความหวังไว้กับเจดอกนี้ลงมายังไงครับคิวกับซูชิเข้ามาฮะ คิวเข้าอีกฮะ โอ้โห กระดิ่งน้องแมวฮะเจเข้าฮะ โอ้โหมาได้เท่าไหร่ครับรางวัลก้อนโต หนึ่งพันหกสิบห้า บาทนะฮะ เอาละดอกนี้นะตอนนี้ผมได้ทุนการซื้อไปคืนแล้วนะฮะ มาครับคูณยี่สิบสองครับสวยงามครับ สองพัน ตอนนี้เป็น สองพันหกสิบห้า บาทนะ กำไรมาประมาณ แปดร้อย นะ กำไรมาประมาณแปดร้อยนะฮะ บวกกับขาดทุนเมื่อกี้ก็น่าจะเสมอทุนนะ โอ้โหสวยงามครับดอกนี้ยังไงฮะต้องจัดอีกไหมฮะ แน่นอนนะว่าเราต้องจัดไปอีกฮะ ซื้อไปเลยครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะฮะ เล่นเบอร์ใหญ่นี้ นะฮะเล่นเบอร์ใหญ่ไปเลยฮะ ลงมาครับขอสวยๆได้ไหมฮะ บาดหัวใจเหลือเกินนะ รอบนี้นะถ้าไม่ได้ผมพอเลยนะจะถือว่าตำรานี่ Golden Time เป็นโมฆะเลยนะ ผมบอกเลยนะว่ามันจะยังศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือเปล่า ตำราของกระทิงหนึ่งสองสามครับอืมเว็บดีๆที่มีตำราให้นะฮะ ใครสนใจตำราแบบนี้นะฮะสมัครกันไปได้เลยนะจ๊ะ ลงมาก็เหลืออีกสาม free spin เท่านั้นนะ โอเคครับซูชิเข้าฮะ สิบมาไหมโอ้โหซูชิบนฮะโอ้โหสวยงามฮะสวยครับอือต่อเนื่องวายมาตรงกลางเจมาฮะโอ้โหเจซัดไปห้าแถวฮะ โอ้โห สวยงามครับ สามพันสี่ร้อย โอ้โหตอนนี้บวกมา สามพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาทสามสิบหกดิ โอ้โหสวยงามครับดอกสุดท้ายนี่หวานหวานเลยครับแจ๋วครับกำไรล้วนๆครับ ลงมาอีกครับ บวกเงินรางวัลรวมไปเท่าไหร่ครับติดตามกันได้ครับ สามพันเก้าร้อยสิบสอง บาทครับ เรียบร้อยครับดอกนี้นะครับขอตัวไปถอนแล้วครับตำรายังใช้ได้จริงยังศักดิ์สิทธิ์นะครับกับเว็บกระทิงหนึ่งสองสามจ้า นะครับผมวันนี้นะเบ๋อต้องลาขอตัวไปก่อนแล้วครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับส่วนวันนี้นะครับผมต้องลากันไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ